สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตส่องไมค์ก่อน อ๋อ ใช้ได้ <laughs> วันนี้นะครับเรามาจัดมาเลยฮะ เรามาจัดมาเลยห่างหายกันไม่นานเราต้องจัดกันให้หนักหน่วงสำหรับเจ้า เปิดประเดิมคันแรกคือเจ้า Ducati Monster 795 สเปคของสเปคประกอบนอกอยู่นะ ไม่ใช่รถบ้านเรา เป็นรถปี2012 สภาพโดยรวมก็ถือว่าใสใครไม่เล่น แต่ผมว่าเล่นเถอะ หล่อจริง ราคาไม่ข้ามแสน ขับดุดัน ไม่เกรงใจใครบ้า <laughs> คนละคัน <laughs> ว่าจริง ๆ เลยเชียว สีสวยเลยนะครับผม ให้ดูทีละอย่างเลย แวบ สวยสดไม่เกรงใจใคร <laughs> ท่อเป็น2ออก1นะครับ เป็น ท่อกระป๋อง SC นะครับ2ออก1 2ออก1ได้ดูแบบสตันเต็มแรงเลย รถแทบไม่มีรอยเลยนะอย่าว่าแทบรถไม่มีรอยเลย ดูนี่ ช่วยสนับสนุนหน่อยนะฮะ ลูกเมียต้องมาทำมาหากินนะฮะ <laughs> เข้าเรื่องมาดูครับผม สภาพ เป็นไง เป็นไง ดูเลขไมล์กันนะครับ Monster นะ795 นี่ ดูเลขไมล์ 23,000 คันนี้ service เรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องใหม่กรองใหม่ เจ้าของเก่า service มาตามระยะ ผมทำการสตาร์ทนะสตาร์ทเดี๋ยวขออนุญาตถอดไมค์เอาก่อนนะครับ บึ้ม มา เรามาฟังเสียงเครื่องกันแบบ real ๆเลย อันนี้เช้าแรกเลยนะ ยังไม่ได้สตาร์ทเลยนะ เพราะว่าเราเพิ่งจะล้างรถเสร็จ จับชาร์จหน่อย เบิ้ลหน่อยครับ เป็นไงลูกยังตกกระจายนี่ เดี๋ยวผม ให้ดูรอบคันนะครับ ไอ้ควันนี้เหมือนเดิมนะ ไม่ต้องตกใจนะครับ ควันเป็น น้ำยาที่ผมลงเอาไว้นี่จะได้รู้ว่าผมล้างรถเสร็จเอาเลย ไม่ได้ warm เนี่ยควันฉุยมาเลย ไม่ได้ควันที่เครื่องหรือควันที่ท่อนะ ควันที่น้ำยาผมเองนี่ เป็นไง ถ้าน้ำยาโดนท่อนี่หนักเลย เป็นไง ดุดันดุดันขออนุญาต เบิ้ลอีกที ขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับ มีคนบ่นนะ บ่นนี่ เอ้ยเมื่อกี้ยังบ่นพ่ออยู่เลย หนูไม่กลัวเหรอเสียงดังอ่ะนะ
เสียงดัง
หนูกลัวก็ไม่รู้ว่ายังไงนะพ่อคงขายเวฟอย่างเดียวอ่ะใส่ไม้ด้วยนะครับ ทำจับกล้องดีๆเราไม่ตัดเลยนะ เราแบบนี้เลย มา จัดไปฮะสำหรับเจ้า Ducati Monster 795 คันนี้ทะเบียนโอนภาษีขาด 63 แต่ยังไม่เกิน 3 ปี สามารถโอนต่อภาษีได้ปกตินะครับ คันนี้แผ่นป้ายปลิวไปแล้วนะฮะแต่เล่มชุดโอนอะไรครบ แผ่นป้ายไม่มี สามารถขอไมค์ตอนโอนได้เลยนะครับ คันนี้ผมจะขอเปิดราคานะครับ อยู่ที่ 97,500 บาทเท่านั้นนะครับผม ทะเบียนโอนภาษี 63 คันนี้ service เรียบร้อย เจ้าของเก่าพาไป service ใหญ่เรียบร้อย เช็คมาหมดแล้ว ความร้อนปกติแน่นอน สนใจเจ้าคันนี้นะ อย่าลืมโทรมาสอบถามกันนะครับ 0891218309 ผมอาร์มจากร้านARM UTCC นิรับสาย หรือจะมาดูตัวจริงได้นะครับ รถอยู่สมุทรสาครพระราม 2 ใกล้กับวัดพันท้ายนรสิงห์นะครับ อยากให้มาดูตัวจริง เพราะตอนนี้ตับนี้ไม่ต่ำกว่า 10 คันอีกแล้วครับ ตับใหม่ชุดใหม่ จัดไปเลยฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนไลค์แชร์ subscribe ด้วยครับ มีเด็กร้องแล้วสำหรับ ARM UTCC ร้านเล็ก service ใหญ่ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แล้วลูกก็ไม่ชอบพ่อใส่แว่น แล้วก็มานั่งดูพ่ออยู่เนี่ย